สวัสดีครับชาวลัคนาตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงนะครับในลักษณะของการดูพื้นดวงของชาวตุลนะครับเป็นลัคนาตุลเป็นหลักนะครับเราจะไม่ใช้ราศีตุลนะครับเราจะใช้ลัคนาจากการคำนวณจากวันเดือนปีและเวลาตกฟากเท่านั้นนะครับในการดูแผนผังครั้งนี้เพราะการดูครั้งนี้มันเป็นการดูแบบวาสนากำเนิดนะครับที่ฟ้าเนี่ยเขาส่งให้ชาวตุลมาแบบไหนนะครับโดยการแปลรหัสจากการดูดวงของ horasat ไทยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพื้นดวงของคุณเป็นอย่างไรมันอาจจะไม่ได้ตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันตรงประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราดูเป็นพื้นดวงโดยรวมของลัคนาตุลเท่านั้นเราไม่ได้ดูแบบเจาะลึกไส้ดวงของแต่ละคนใช่ไหมครับมันอาจจะมีความต่างกันบ้างเพราะว่าดาวของคุณเนี่ยที่ว่าเหมือนเนี่ยมันอาจจะไปตกไปอริมรณะวินาศอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างในแต่ละบุคคลแต่โดยพื้นรวมจะเป็นประมาณนี้จะตรงประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่บุคคลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีฟ้าให้มาอย่างไรสำหรับดวงของชาวตุลในพื้นดวงเนาะ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าลัคนาตุลนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีพื้นวาสนาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับฟ้าให้มาแบบไหนมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์และเป็นดาวธาตุลมนะครับและอยู่ในตำแหน่งจรละราศีเดี๋ยวจะแปลให้ฟังทีละอย่างซิมโบลเป็นรูปคันชั่งนะครับ ชาวตุลลัคนาตุลคือเขาบอกว่าอยู่ในแกนนะครับล่างสุดของราศีจักรสังเกตดูว่าราศีจักรมีแบบวงกลม ตุลอยู่ภพสุดท้ายเลยเห็นไหมครับมันเหมือนกับเป็นการแบกรับทุกอย่างอะถ้าเทียบเป็นพีระมิดจะเป็นแบบนี้ครับอย่างเงี้ย เนี่ยชาวตุลจะอยู่ตรงราศีสุดท้ายนะครับในทางทวีปเรียกว่าชมพูทวีปนะครับแปลว่า ทวีปแห่งการแบกรับนิดนึงนะครับดังนั้นชาวตุลถึงได้ตำแหน่งเป็น ตาช่างตาช่างคือความเที่ยงธรรมนะครับการแบกรับการเที่ยงธรรมการมีคุณธรรมนะครับแบบนั้นเป็นต้นสัญลักษณ์เนี่ยดาวศุกร์ดาวศุกร์คือดาวแห่งความสันติดาวแห่งการประนีประนอมดาวแห่งความรอมชอมดาวแห่งการมีเอ่อเขาเรียกว่าความสวยความงามของดวงโลกนะครับแล้วก็เป็นปัตตนิปัตตนิแปลว่าเพศตรงข้ามแปลว่าคู่กรณีนะครับยุติธรรมเที่ยงธรรมกับคู่กรณีแบบนั้นเป็นต้นเลยทำให้ชาวตุลเนี่ยรัก ความสวยความงาม เพราะเป็นธาตุลมใช่ไหมครับ แล้วก็ประนีประนอม เพราะดาวประจำตัวคือดาวศุกร์มักจะเป็นที่รักใคร่ของบุคคลอื่นนะครับ ดูดีมีเสน่ห์ หน้าตาหมดจดงดงามนะครับ ผู้ชายก็ดูค่อนข้างดูหล่อ ผู้หญิงก็ค่อนข้างดูสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์มีความรู้สึกที่อาจจะอ่อนไหวนิดนึง แต่ว่าก็เป็นอะไรที่หนักแน่นมั่นคงได้เหมือนกันเนาะ ก็อาจจะมีอะไรที่มันเป็นสองขั้วนิดนึง มีอารมณ์มีความรู้สึกที่ค่อนข้างแบบว่องไวรวดเร็ว เพราะอยู่ในตำแหน่งธาตุลมในจรและราศีคือราศีแห่งการเริ่มต้นเลย มันเลยทำให้ทุกอย่างดูมีการแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเคลื่อนไหวอะไรได้ค่อนข้างเร็ว ไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับ มักจะชอบติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นมากหน้าหลายตานะครับ แล้วมักจะเป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ และมักจะรักความยุติธรรมนะครับ ชอบความยุติธรรมนะ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถามว่าแล้วชาวตุลจะมีคนลำเอียงไหม มีแน่นอนนะครับ มันไม่ได้แปลว่าอยู่ในซิมโบลของคันช่างแล้วคุณจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ตรงทุกอย่างเป๊ะ มันก็ไม่ใช่เนาะ มันหมายความว่าอาจจะมีตรงมากตรงน้อยแล้วแต่ดาวมาสถิตในราศีตุล โดยเฉพาะถ้าดาวบาปเคราะห์นะครับ มารุมอยู่ที่ราศีตุล อาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เที่ยงธรรมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมีดาวสุภเคราะห์อยู่อันนี้เที่ยงธรรมค่อนข้างแท้จริงนะครับ แบบนั้นเป็นต้นเนาะ ก็แปลว่าชาวตุลลัคนาตุลก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ movement เก่งด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยอยู่กับที่เดินทางบ่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยๆนะครับ ชอบอะไรแบบสวยๆงามๆ ชอบท่องเที่ยว ชอบแบบความสุขความบันเทิงนะครับ ชอบหรูหราแบบนี้เป็นต้นนะครับ และเกร็ดเล็กนิดนึงนะครับ ชาวราศีตุลเนี่ยชอบน้ำหอม ชอบความหอมๆ ชอบความแบบความสวยความงามความหอมนะครับ อะไรแบบนี้ชอบมีรสนิยมประมาณนี้นะครับ เป็นคนมีรสนิยมเนาะ แล้วดาวศุกร์เนี่ยนะครับของชาวตุล สังเกตดูนะครับว่าดาวของชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมีดาวศุกร์ใช่ไหมครับ เป็นดาวประจำตัว แต่จะพ่วงเรือนมรณะมาด้วยนะครับ ราศีพฤษภเป็นมรณะเนี่ย แปลว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมักจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอๆ มักจะไม่ชอบอะไรแบบซ้ำซากจำเจ ชอบอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆ ชอบขนขวายความ สิ่งต่างๆ เป็นคนขี้เบื่อนะครับ เลยชอบท่องเที่ยว ชอบของสวยๆงามๆ ชอบเดินทาง ชอบไม่อยู่กับที่เพราะเป็นธาตุลมต้นธาตุด้วย ชอบเดินทางแบบนี้เป็นต้นนะครับ อะไรประมาณนี้ และก็มักจะมี โรคประจำตัวติดมาด้วยนะครับสำหรับชาวตุลหรือบางคนก็มีมรดกติดตัวมาด้วยแบบนี้เป็นต้นเนาะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาพ่วงเรือนมรณะมาด้วยนะแล้วก็ขี้เบื่อชอบเดินทางอะไรประมาณนี้ชอบเดินทางไกลด้วยไม่ใช่เดินทางแบบใกล้ๆธรรมดานะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินเนี่ยคือราศีพิจิกนะครับเป็นดาวอังคารและก็พ่วงเรือนราศีเมษที่เป็นภพเรือนปัตตนิมาด้วยแปลว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมักจะมี ความผูกพันเกี่ยวกับการเงินกับคู่ครองคนรักมักจะมี buddy มีหุ้นส่วนนะครับกับในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนอะไรแบบนี้ชอบจะลงทุนชอบหาเงินหาทองนะครับขยันในการหาเงินหาทองมักจะมีหุ้นส่วน partner คู่สัญญาสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้นะครับมักจะชอบทำงานแล้วได้ผลประโยชน์กันแบบนี้เป็นต้นบางคนเนี่ยอาจจะมีการสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากการที่ได้คู่หรือได้ พันธมิตรที่ดีก็จะทำให้การเงินของชาวตุลลัคนาตุลนั้นประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่ามีในเรื่องของการขยันอดทนกับการหาเงินหาทองนะครับอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะก็ชอบแบบประมาณนี้ อืมแล้วก็ชอบแบบมีคู่สัญญาคู่ครองอะไรแบบเนี้ยเพศตรงข้ามหาเงินกับประมาณนี้ด้วยเนาะมันก็จะได้ดีกับกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ร่วมหุ้นลงทุนกับคนอื่นก็ได้ผลประโยชน์ดีด้วยแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็เป็นการหาเงินหาทาง หาทองหาช่องทางอื่นๆ connection ดีๆนะครับชอบมี connection กับคนอื่นได้ด้วยแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรือนสหัชชะคือเรือนที่สามนะครับก็คือเรือนราศีธนูเป็นเรือนสหัชชะแล้วก็พ่วงเรือนอลิมาด้วยนะครับนี่แหละคือสิ่งที่จะบอกว่า symbol ของชาวตุลเนี่ยก็คือคันช่างเพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือความเที่ยงธรรม กฎจารีตประเพณีความถูกต้องนะครับและก็เป็นการวางแผนการวางระบบการวางระเบียบการบริหารการจัดการชาวตุลเนี่ยชอบการบริหารการจัดการนิดหนึ่งนะครับชอบแบบช่วยเหลือเพื่อนชอบแบบช่วยเหลือสังคมนะครับชอบอาสาคนอื่นแล้วก็ชอบที่จะไปแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนให้กับญาติพี่น้องอะไรแบบเนี้ยเพราะดาวประจำอลินะครับก็คือการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยนะแล้วก็ชอบมักจะมีปัญหาเพื่อนเนี่ยเข้ามาเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะเช่นบางทีเราจะเป็นศิลานีในการที่จะชอบปรึกษาความรักของเพื่อนนะครับหรือเราเองอาจจะแบบไปช่วยเหลือเพื่อนในลักษณะที่ว่าช่วยแบบแบ่งเบาในเรื่องของการให้คำแนะนำหรือแก้ไขปัญหาช่วยคนอื่นอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะแต่พอปัญหาอุปสรรคเข้าหาตัวเองเนี่ยชาวตุลมักจะชอบแก้ไขด้วยตัวเองนะครับมักจะเหมือนกับว่าไม่มีใครมาช่วยเหลือตัวเองได้แต่พอคนอื่นมีปัญหาเนี่ยวิ่งเข้าหาเรานั่นคือดาวพฤหัสบดีนะครับที่เป็นดาว อริด้วยนะครับที่เป็นสหัชชะเนี่ยมันเลยทำให้ชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยรักในความยุติธรรมเพราะดาวพฤหัสบดีหมายความยุติธรรมด้วยใช่ไหมครับหมายถึงกฎระเบียบหมายถึงข้อบังคับไงมักจะชอบ ช่วยเหลือสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ทำอะไรให้มันถูกตามหลักตามกฎตามเกณฑ์อะไรแบบนี้มักจะไม่ผิดกฎเพราะอะไรเพราะเป็นผู้เที่ยงธรรมก็มักจะไม่ชอบความผิดกฎนะครับมักจะชอบเหมือนกับว่าไม่โอเคเลยสำหรับใครที่แบบเห็นแล้วพฤติกรรมแล้วทำไม่ถูกไม่ควรเนี่ยชาวตุลเนี่ยมักจะไม่ไม่โอเคแล้วก็แอนตี้กับคนพวกนี้มากเลยนะครับแล้วก็ชอบแก้ไขปัญหาชอบอาสาคนอื่นแบบนั้นเป็นต้นชอบบริหารจัดการชอบการแก้ไขปัญหาแบบนี้นะครับถึงเป็นศาลผู้พิพากษาอัยการต่างๆได้ดีนะครับเป็นคนแก้ไขปัญหาปรึกษาแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับชอบทำงานเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ได้ด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวตุลกันต่อนะครับชาวตุลมีดาวพันธุคือดาวเสาร์ ชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมักจะเกิดมาแล้วถูกครอบครัวเนี่ยนะครับค่อนข้างแบบเข้มงวดมากๆนะครับแล้วก็มีกรอบมีกฎมีระเบียบนะอะไรประมาณนี้มักจะชอบมีความคาดหวังของครอบครัวแต่ก็มักจะมีที่ดินมีอสังหานะครับมีในเรื่องของการมีมรดกพกสกุลต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นมักจะมีความรู้สึกที่ต้องแบกรับกับคนทางบ้านนะครับอะไรแบบนี้สำหรับชาวตุลเนาะมีความรู้สึกแบบวิตกกังวลเป็นห่วงเป็นใยหรือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบระแวงคิดเยอะที่ต้องปกป้องหรือต้องดูแล support กับคนทางบ้านคำว่าระแวงในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าระแวงคนในครอบครัวแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรปกป้องคนในครอบครัวจนต้องระแวงอะไรกลัวว่าครอบครัวจะตกระกำลำบากกลัวว่าครอบครัวจะไม่โอเคเป็นคนที่ชอบ protect อะนะครับ protect คนในครอบครัวคนเป็นญาติพี่น้องอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นชอบแบกรับชอบแก้ไขปัญหาอะไรนั่นแหละก็เลยทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆน่ะอาจจะมากดดันในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของครอบครัวด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาแบบเหมือนเอ่อมีกฎมีระเบียบอะไรค่อนข้างเยอะนิดนึงเลยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าเหมือนกับมีการแบกรับอะไรหลายๆอย่างเลยเกิดเป็นภพ ที่อยู่ใต้นะครับสะดือของ โหราของราศีจักรเป็นสะดือของราศีจักรเลยนะครับ สะดือแปลว่าจุดศูนย์กลางที่อยู่ข้างล่างอะนะครับประมาณนี้เนาะก็อาจจะต้องแบบผ่อนคลายนิดนึงนะครับก็อย่าไปซีเรียสจริงจังกับครอบครัวจนเกินไปเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของปุตตะกันบ้างปุตตะเนี่ยคือดาวราหู ชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมักจะมีลูกที่ค่อนข้างดื้อคำว่าดื้อในที่เนี่ยไม่ได้แปลว่าแบบไม่เอาอ่าวไม่ได้แปลว่า ไม่รักดีหรือแปลว่าผิดกฎผิดอะไรแบบนี้นะแปลว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมักจะเลี้ยงลูกด้วยความอิสระ นะครับด้วยความเป็นอิสระแล้วก็มักจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบุตรบริวารบ่อยๆคือพูดง่ายๆคืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะลูกอ่ะดื้อเพราะว่าให้อิสระแล้วก็ให้สิ่งต่างๆกับลูกอ่ะนะครับมากเกินไปเลยทำให้บุตรบริวารเนี่ยมักจะเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะครับ สังเกตดูคนมีลูกสำหรับลัคนาตุลนะลูกจะค่อนข้างดื้อนะครับเลี้ยงยากในช่วงแรกนิดนึงแต่โตมาเขาจะเอาตัวรอดได้เก่งแล้วก็ค่อนข้างมีไหวพริบมีชั้นเชิงค่อนข้างดีนะครับและเราอาจจะไม่ค่อยถูกกับลูกเท่าไหร่ด้วยนะครับมีความคิดต่างเพราะเราให้อิสระในการตัดสินใจของลูกมากเลยทำให้ลูกอ่ะก็รักอิสระไงก็เลยมีความรู้สึกที่คิดต่างกับตัวเราเพราะตัวคุณเองอาจจะเกิดมาพร้อมความกดดันเลยอยากจะให้ลูกอ่ะเป็นอิสระเลยอยากจะให้ลูกอ่ะ เป็นอิสระในการที่จะคิดในการที่จะทำอะไรใดๆนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนิดนึงสำหรับลูกของคุณเนาะหรืออารมณ์ของคุณก็เหมือนกันรักอิสระไม่ชอบผูกมัดไม่ชอบที่จะให้ใครมาบงการชอบที่จะเหมือนกับคิดอะไรก็ทำอิสระเสรีนะครับอะไรแบบเนี้ยถ้าเปรียบไพ่ก็คือไพ่ The Fool แบบนี้เป็นต้นชาวตุลรักอิสระนะครับไม่ชอบผูกมัดไม่ชอบผูกติดชอบเรียนรู้ชอบพัฒนานะครับไม่ชอบที่จะหยุดนิ่งกับ ความรู้สึกสิ่งต่างๆแต่ก็ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเด็ดขาดในบางครั้งนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูเรือนอลิกันต่ออลิอย่างที่บอกเนาะว่าเป็นดาวพฤหัสบดีก็จะเป็นเรือนสหัชชะแบกรับภาระคนอื่นบริหารจัดการเก่งนะครับ ได้ดีกับการแก้ไขปัญหาได้ด้วยนะสำหรับชาวตุล ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภพเรือนปัตตนิปัตตนิเนี่ยคือดาวคู่ใช่ไหมครับอย่างที่บอกมันเป็นคู่กับอังคารเนี่ยนะครับ การเงินแล้วก็ในเรื่องของคู่เนี่ยมักจะผูกมัดรวมกันมานั่นแปลว่าชาวตุลเนี่ยมักจะมีในลักษณะของการสร้างหลักปักฐานนะครับกับการเงินได้ดีเนี่ยก็ต้องมีคู่ด้วยมีคู่สัญญาด้วยนะครับหรือมีพันธมิตรมีหุ้นส่วนมี partner เนี่ยมักจะสำเร็จมักจะทำอะไรแล้วเข้าในทิศทางเดียวกันได้ดีนะครับแต่มักจะมีความรู้สึกในเรื่องของความ เขาเรียกว่าเหมือนไม่เชิงกดดันแล้วก็ไม่เชิงที่จะมีปากเสียงกับคู่แต่หมายความว่ามักจะมีความต่างกับคู่นิดหนึ่งนะครับกับความรู้สึกอะไรแบบนี้แต่ก็เข้าขากันดีนะเป็นคนที่เข้าขากันดีกับคู่ครองคนรักแต่มักจะมีการกระทำที่อาจจะดูสอดคล้องเอ่อแล้วก็แตกต่างจากคู่เนาะมันอาจจะดูสับสนเล็กๆนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าคู่มักจะมีไลฟ์สไตล์มีความคิดต่างๆที่อาจจะแตกต่างจากคนตุลนิดนึงเนาะเพราะว่าตุลเนี่ยมักจะเป็นคนที่แบบรักอิสระนะครับมักจะชอบทำอะไรโดยอิสระแต่ว่าคู่ของเราเนี่ยมักจะทำอะไรด้วยการที่อาจจะเหมือนกับ แกมแกมแบบ บังคับคนตุลนิดนึงแหละอืมนะครับหรือไม่ใช่บังคับแบบแบบคาดคั้นนะแต่หมายถึงว่าอาจจะดูค่อนข้างแบบมีกฎมีระเบียบหรือว่าค่อนข้างที่จะให้ follow ตามอะประมาณนั้นนะครับประมาณนี้แหละอืมชาวตุลก็จะเป็นคนที่ยอมคู่ก็ได้ประมาณนี้อาจจะเป็นคนที่ยอมคู่ประมาณเนี้ยเพราะคู่อะมีสิทธิ์มีเสียงแต่เราอะมักจะยอมเขาก็ได้เช่นกันนะครับเพราะเป็นราศีปณีประนอมนั่นเองนะอืมใช่เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นมรณะแปลว่าจบจบไปเถอะปณีประนอมไปให้มันจบจบไปไม่ต้องเอาอะไรให้มันเป็นปัญหาคือให้มันจบที่เราอะไรประมาณเนี้ยคนตุลอาจจะใจกว้างนะครับอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะ อ๋อแล้วยังพลิกแพลงสถานการณ์มีการหาเงินหาทองเก่งนะครับมีรายได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ชอบการเสี่ยงโชคสำหรับชาวตุลนะครับประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อในภพเรือนสุภะสุภะนะครับคือเรือนเมถุนของด้วยดาวพุธเลขสี่และเป็นดาววินาศด้วยสุภะวินาศแปลว่าชาวตุลมักจะไปศึกษาต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและมีเซนส์ sixth sense ลางสังหรณ์อ่อนๆนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณเป็นภพวินาศแปลว่ามี sixth sense มีลางสังหรณ์ดีนะครับและเป็นคนที่แสวงหาความสำเร็จนะครับแล้วก็ไปเรียนต่อไปศึกษาต่อมักจะไปต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับมักจะชอบศึกษาแล้วก็ชอบเรียนรู้พัฒนาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมี อิสระกับการที่ไม่ค่อยผูกติดผูกมัดอะไรเท่าไหร่เนาะชอบอะไรที่มันเป็นแบบ สิ่งต่างๆในในในความสำเร็จหรือว่าในเรื่องของการพูดจาการเจรจาสิ่งต่างๆเนี่ยมักจะเหมือนกับให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้มากนะครับสำหรับชาวตุลเลยเนาะในเรื่องของคำพูดคำจาด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างโฟกัสเลยนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ อืมแล้วก็ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของภพเรือนกัมมะภพเรือนกัมมะคือเรือน ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นภพเรือนกัมมะ ก็ เป็นคนที่ชอบทำงานอาสางานบริการนะครับหรืองานสาธารณสุขหรืองานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอ่อเพื่อสังคมนะครับอะไรประมาณนี้อืมใช่ครับเพราะว่าเป็นงานบริการก็ได้นะครับเช่นเป็นแอร์โฮสเตสนะครับหรือเป็นสจ๊วตหรือเป็นอะไรแบบนี้เป็นภาคบริการหรือว่าทำงานเกี่ยวกับศาลตุลาการความ ยุติธรรมสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้ครับจะเป็นคนที่ปณีประนอมแบบนี้เออนะประมาณนี้ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเพราะว่ามันเป็นชาวตุลเนี่ยก็จะชอบอะไรที่มันแบบ ลักษณะของงานที่ทำก็คืออ่ะพูดง่ายๆด้วยนะครับชาวตุลเนี่ยเป็นงานอะไรที่ชอบแบบสบายนิดนึงคำว่าสบายในที่นี้คือไม่ชอบแบบใช้แรงงานแต่ชอบใช้สมองกับการคิดน่ะประมาณนั้นน่ะนะครับแล้วก็ใช้ลักษณะของการช่วยเหลือนะครับเยียวยาคนอื่นชาวตุลจะเป็นนัก จิตวิทยาไหมก็ก็น่าจะได้เนาะเออทำงานจิตวิทยาก็ได้นะครับแล้วก็เนอร์เซอรี่ก็ได้แบบเลี้ยงเด็กอะไรแบบเนี้ยหรือทำงานสาธารณสุขต่างๆก็ได้อสมก็ได้หรือว่าศาลผู้พิพากษาตุลาการแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่ามันเป็นงานพวกบริการหรือว่างานสิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรแบบเนี้ยครับอืมเป็นในเรื่องของน้ำเมตตาด้วยอะไรเงี้ยกองทุนการกุศลสิ่งต่างๆอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับชอบความแบบสวยงามละเอียดละออนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยสำหรับชาวตุลเนาะ ทำงานโรงแรมก็ได้นะครับอืม ทีนี้เรามาดูภพเรือนราภะทีนี้ภพเรือนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นภพเรือนลาภะลาภะคือภพเรือนอาทิตย์อาทิตย์เป็นลาภะแปลว่าชาวราศีตุลเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็มักจะมีโชคมีลาภดีนะครับมีคนเมตตามีคนส่งเสริมมีคนสนับสนุนมีคนให้โอกาสอยู่เสมอๆนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นนะอืมสำหรับชาวตุลนะครับเป็นราศีที่ต้นๆเลยนะที่ให้การยอมรับจากคนอื่นนะครับแล้วก็เป็นราศีที่มีความสามารถมีการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆค่อนข้างดีเป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดมีการต่อยอดมีการพัฒนาในเรื่องของ ลาภผลรายได้ต่างๆก็นำมาซึ่งสิ่งต่างๆเข้ามาอยู่สม่ำเสมอชาวตุลเนี่ยมักจะมีโชคมีลาภมีณเมตตามีเสน่ห์นะครับทำให้คนอื่นเนี่ยให้การสนับสนุนดีนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเราอาจจะดูเหมือนกับหน้าตาเป็นมิตรนะครับแบบช่วยเหลือคนอื่นดีเป็นคนที่มีเมตตานะครับในการกระทำนะดาวจันทร์เป็นภพเรือนการกระทำเนี่ยมีมีเมตตาในการกระทำแล้วก็เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนอื่นได้ดีนะครับประมาณนี้ทำอะไรเนี่ยค่อนข้างดูสะอาดนุ่มนวลอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับปณีประนอมก็เก่งเลยทำให้คนรู้สึกว่าดู friendly ดูเข้ากับคนอื่นง่ายเลยทำให้อยู่ตรงไหนก็มีโชคมีลาภมีความโดดเด่นแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็เลยทำให้ชาวตุลมักจะมีเสน่ห์ตรงนี้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ก็ครบแล้วนะครับกับการดูดวงพื้นฐานของลัคนาตุลเนาะ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ